สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมจะมาเปลี่ยน เราเตอร์นะครับเราเตอร์ซิมเป็นเราเตอร์ปล่อย Wi-Fi ซิม 4G ครับของเก่าผมใช้มา 2 ปีรู้สึกว่าสัญญาณ Wi-Fi มันจะอ่อนลงนะครับสัญญาณส่งดีแต่สัญญาณรับไม่ดีนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีการเช็ค แล้วก็จะมาเปลี่ยนนะครับ ผมซื้อมาใหม่แล้วนะครับ ตัวเนี้ย เป็น เราเตอร์ 4G นะครับเป็นใส่ซิมได้ทุกเครือข่ายนะเดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยนะครับ
Then it's your chance to be ruthless. Hey kid, don't ever let them get inside your head.
ครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันเลยนะครับ
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way.
ครับท่านผู้ชมอันนี้ผมย้ายเข้ามาข้างในบ้านนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาผมก็ดูแกะกล่องนะครับ แกะ พวกพลาสติกอะไรออกหมดแล้วนะครับผมจะได้มา มีชิ้นส่วนมาอย่างนี้นะครับ มีสายแลนนะครับ จะมัดมาดีๆอย่างดีแล้วนะครับแต่ผมแกะออกนะครับ แกะออกนะครับ อันนี้เป็นอะแดปเตอร์ที่จ่ายไฟครับ นะครับ นี่จะเป็นตัวเสียบสายแลนนะครับ เนี่ย เสียบสายแลนตรงนี้แล้วก็อะแดปเตอร์เสียบไฟตรงนี้ ตรงนี้เปิดตรงนี้ครับ นี่ใส่ซิมอยู่ตรงนี้นะครับ ง่ายอันนี้ก็เป็น password username นะครับ อยู่ตรงนี้ ของใครของมันนะครับ เสานะครับ เราก็ ใส่เสาอากาศง่ายๆครับท่านผู้ชม หมุนไป นะครับ นี่ครับ มา นี่ครับนี่สามารถปรับได้นะครับ เสาอากาศ นะครับ นะครับ ครับเห็นไหมครับนี่ครับ นะครับ เอา ไฟเลี้ยงนะครับ ไฟเลี้ยงเสียบตรงนี้ปุ๊บนะครับ ตรงนี้นะครับท่านผู้ชม ครับ ก็เสียบตรงนี้ได้เลยนะครับ ครับที่เขาแถมมานะครับเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวผมจะไปดูไปทำให้ไปทดลองอันเก่านะครับ แล้วก็ มาเปรียบเทียบกับอันใหม่นี่ดูว่าเป็นยังไงนะเดี๋ยวไปดูกันเลย ครับ เดี๋ยวผมจะเช็คเครื่องเก่านะครับ ให้ทำการโหลดนะครับ speed test นะครับ โหลดจาก Google นะครับ เป็น speed test เดี๋ยวผมจะ ทำ ปักไว้ตรงนี้นะครับ speed test ว่าเป็นรูปร่างหน้าตาแบบไหนนะครับโหลดให้โหลด speed test ก่อนปุ๊บ เดี๋ยวผมจะ test ดูว่า Wi-Fi ตัวเก่าเนี่ยมันไม่แรงแบบไหนนะครับตัวนี้อันนี้ผมยังไม่ได้เสียบนะครับ แต่ตัวนี้ผมซื้อมา900ครับ900กว่าบาทแต่ว่า2 ปีแล้วคุ้มนะครับ2 ปีแล้วแต่ตอนนี้ สัญญาณมันจะเริ่มไม่ดีมันเริ่มดู YouTube เริ่มหมุนติ้วติ้วติ้วนะครับทีนี้ผมก็ไปเช็คเน็ตผมยังไม่หมดนะครับเน็ตความเร็วอะไรเงี้ยก็ยังเหลืออยู่เยอะ แต่นี้ผมก็เลย ทำการนะครับ ทำการถอดซิมนะครับถอดซิมการ์ดที่อยู่ในเราเตอร์ WiFi เนี่ย มาใส่โทรศัพท์มือถือนะครับ แล้วก็แชร์ hotspot นะครับปรากฏว่าเราเวลาเราเล่นคอมพิวเตอร์นะครับเน็ตจะแรง เวลาที่เราเอาซิมไปเข้าไปใส่ในเราเตอร์เน็ตจะช้าจะหมุนติ้วติ้วติ้ว <laughs> นั้นแสดงว่า ตัวรับสัญญาณจากเสาสัญญาณมือถือของเรานะครับสัญญาณเน็ตไม่ดีนะครับแต่ตัวส่งนี่ดีครับเห็นไหมมี4เสาส่งเต็มเปี้ยแต่รับมาไม่ดีนะก็แสดงว่า เราเตอร์ของเรามีปัญหานะครับเราเตอร์ของเรามีปัญหาฉะนั้นผมก็เลยซื้อมาเปลี่ยนนะครับแต่ตอนนี้ผมจะซื้อตัวที่ ราคา1,360 บาทนะครับ ตัวนี้ใช้ราคา 1,360 บาทเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าเกิดเราไปซื้อตัวละ200 300เนี่ยมันก็ไม่คุ้มท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นเราก็ตัวนี้ เดี๋ยวเรามาเปิดนะครับเรามาเปิด speed test กันเลย เริ่มต้นนะครับเริ่มต้นแล้วก็กดลงไปนะครับ นี่ครับท่านผู้ชม นี่ครับ ดาวน์โหลดนะครับ test ในการดาวน์โหลดนะครับ 7.4 ครับท่านผู้ชมดาวน์โหลด 7.4 อัปโหลด 12.8 นะครับ ดาวน์โหลด 7.4 อัปโหลด 12.8 นะครับก็อัปโหลดก็10 กว่าๆนะครับ ตอนนี้ผมก็จะ เปลี่ยนเราเตอร์ใหม่เราลองมาดูกันเลยว่าทำยังไงครับ ครับให้ท่านผู้ชมดูตามนี้นะครับนี่ครับก็จะเขียนไว้นะครับ นี่ครับให้เสียบซิมตรงนี้ นี่ครับ นี่จะดังแก๊ก เสียบดังแก๊กแล้วนะครับท่านผู้ชม เสียบซิมดังแก๊ก ตอนนี้เดี๋ยวผมจดรหัสเอาไว้นะ เดี๋ยวจดรหัสเอาไว้ก่อนนะครับ ว่าเป็นรหัสอะไร นี่ครับ เราอ่านรหัสอยู่ตรงนี้นะครับแล้วเราก็จะกด ใส่อันนี้ตอนนี้ผมจะไปเสียบนะครับท่านผู้ชม นะครับพอได้รหัส อะไรมาแล้วเดี๋ยวผมจะเสียบ โดยการ ครับ โดยการที่ผมจะเอา เออครับ เลี้ยงไปเลี้ยงครับไปเลี้ยงกล่องนะเสียบไปครับไปเลี้ยงเสียบไป เสียบไปครับแล้วก็กดปุ่มนะครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมจะเห็นสัญญาณ Wi-Fi นะครับนี่กระพริบตัวนี้ครับ แมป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 นี่ครับท่านผู้ชมแมปแมป เนี่ย ปุ๊บ เดี๋ยว นะครับ คราวนี้ ครับคราวนี้เราก็มา ลองนะครับลองเข้า Wi-Fi ดูเลยนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ TP-Link นี่ครับนี่เชื่อมต่อแล้วนะครับ ตอนนี้ผมจะมา test นะครับ มา test ว่า ความแรงเท่าไหร่นะครับก็เริ่มต้นเลยนะครับเริ่มต้นเลยนี่ครับ กดเริ่มต้นเลยนะครับ นี่ครับ ปืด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 เลยครับโอ้โหนี่ครับ นี่ครับ17นี่ครับ18นะครับ ดาวน์โหลด18ครับอัปโหลดนะครับ อัปโหลด20ท่านผู้ชม ดาวน์โหลด18อัปโหลด 20.3 โอ้โหแม่เจ้า พระเจ้าจอร์จมันยอดมากเดี๋ยวจะคอยดูเลยเดี๋ยวผมจะลองเปิดนะครับเปิดคอมนะครับแล้วก็ ใช้งานนะครับอันนี้มี สายแลนนะครับสายแลนผมจะเสียบเข้าไปในคอมพิวเตอร์ผมเลยนะครับ ระหว่างเราเตอร์กับคอมพิวเตอร์นะครับ นี่ครับ เสียบเข้าไปใน สายแลนหนึ่งนะครับสายแลนหนึ่งเลยนะครับ เสียบเข้าไปในสายแลนนี่ไม่ต้องบอกกันนะครับเพราะใครก็รู้ โอเค อันนี้ผมจะมาลองแล้วนะครับท่านผู้ชม ว่าจะเป็นยังไงครับมีสะดุดมีอะไรไหมครับ ครับ อันนี้ผมใช้เน็ตเดือนละ200นะครับ10 เมกนะครับเดือนละ210 เมก นะครับนี่ผมดูนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ นี่ครับ นี่ครับผมเปิด Netflix ดูได้นะครับใครอยากดูหนังดีหนังเด่นก็ไปสมัคร Netflix ได้เลยนะครับนี่ครับโฆษณาให้เลยเห็นไหมครับ เราเตอร์นี่ใช้ได้ท่านผู้ชม Netflix ก็ดูได้นะครับ ผมจะไม่ติดนะครับเอาโฆษณาให้ Netflix หนังดีนะครับโอเค ตอนนี้ผมจะลองไปดูที่อื่นก่อนนะครับ ลองไปดูที่ โปรแกรมนะครับ หนังจีนนะครับซีรีส์จีนนะครับ แล้วมาดูเลยนี่ครับมา นี่ ปูซานนะครับ
<laughs>
เป็นไง ได้เลยนะครับท่านผู้ชม โอ้ย
ข้าต้องเอาชนะกลุ่มปีศาจให้ได้
เว็บไซต์นะครับ
ข้าเพิ่งกลับมาจากสนามประลอง
VETV หนังก็ดีครับหนังจีนเขาก็ดีนะครับนี่ไม่มีสะดุด
ถึงแม้กลุ่มปีศาจจะถูกเข้าสนามประลองแต่ข้อมูลวัดผลคะแนนพื้นฐานยังพอหาได้อยู่
นะครับ โอเคเดี๋ยวจะติดลิขสิทธิ์ <laughs> เอาให้ดูเป็นตัวอย่างนิดๆหน่อยๆ ขออยากได้ครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับท่านผู้ชม ครับ สรุปกันเลยครับท่านผู้ชมนะครับ อันนี้เป็นเราเตอร์ 4G นะครับ300 เมกะบิต นะครับ Wi-Fi นะครับ 4G เราเตอร์ รุ่น TLMR 100 นะครับ ใช้ได้ครับท่านผู้ชม อันนี้ไม่ได้ว่าโฆษณาอะไรหรอกนี่ครับ มาเปลี่ยนกับตัวเก่านะครับ ตัวเก่านี้อัปโหลด10นะครับ ดาวน์โหลด10อัปโหลด10อันนี้ ดาวน์โหลด18อัปโหลด 20.3 นะครับ นี่ครับ ต่างกันขนาดไหนครับ อันนี้ความเร็วของผมใช้ซิม AIS นะครับ ก็คือใช้เดือนละ200 บาทนะครับ10 เมก เดือนละ200นี่คือดูหนังดู Netflix ดู Disney ดู หนังจีนนะครับ WET อะไรเงี้ยได้นะครับดูได้ทุกอันนั้นเลยไม่สะดุดดู YouTube ดูบอลเล่บอลสาวไทยครับชิงแชมป์เอเชียชิงแชมป์โลกนะครับ ได้หมดครับดูชัดแจ๋วนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมที่ว่า ชอบในราคาประหยัดราคาถูกนะครับ แต่ดีนะครับถ้าท่านผู้ชมจะไปซื้อของที่ราคาประมาณ100 200นะ300 400 500ก็มีนะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดเราจะคิดกันในระยะยาวนะครับความคมชัดความ ไม่สะดุดนะครับในการดูแลนะครับหรือว่าสื่อโซเชียลต่างๆจะเป็นภาพยนตร์ที่เราจะสร้างความสุขให้กับบ้านของเรานะครับกับตัวเรากับครอบครัวของเราเนี่ยก็คุ้ม สำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1สวัสดีครับ